สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นนะครับผม ผมคิดว่าผมอ่ะ จะมาเป็นคนแรก แต่ไม่ใช่ ไอพอร์ตมาคนแรก
เอาแล้วพี่ฟอร์ดไปไหนอะ
ก็ไปกินไง
<laughs>
ไม่รู้รู้ไม่รู้กินที่ไหนนะ
มีคนบอกว่าฟอร์ดมาเร็วมากแต่ว่าไม่ยอมขึ้นมา
ให้ผมอยู่ข้างล่างผมแบบลีลานิดนึงกลัวมาคนแรกก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ชินเท่าไหร่
เออ
คนที่สองมาลองเชิงผมคนต่อไปคือ พร้อมไม่ก็อ่าน
เออ
ผมผมบอกแล้วว่าพร้อม คุณว่าคนต่อไปที่จะมาคือใครครับ
คนต่อไป
เดาเดา
อ๋ออ่าน
อ่าใช่ไหมล่ะบอกแล้วผม
อ่าน
ผมก็ว่าอ่านต่อไป
สดใสร่าเริงยามเช้า
สดอยู่แล้วนี่เอาจริงไม่อยากนอนด้วย
เออ
แต่ว่าต้องรีบนอนเพราะอยากให้ถึงวันนี้ไวๆก็เลยหลับไปตั้งแต่หกโมงเย็น
โอ้โห
สองชั่วโมงพอดีในการนอนก็เลยเต็มที่แล้วโชว์ได้เลยป่ะวันนี้ อยากโชว์แล้วอ่ะ
ผมถึงหกโมงสิบนาทีไม่รู้อ่ะ นอนตีสาม
ดึกอยู่นะสตางค์นอนกี่โมง
ตีสอง แต่ผมดูง่วงว่ะพี่นิม
ทำไมทุกคนดูไม่ค่อย
เขาเรียกว่าเก็บพลังงาน
อ่า save พลังงานเอาไว้
รอรอโชว์รอโชว์ให้คนดู
เป็นไงบ้าง
เกิด เหตุการณ์นิดหน่อยก็คือผมท้องเสีย
เอา
ว่ากินหม่าล่า
แล้วตอนนี้เรา warm หรือยัง
ตอนนี้พร้อมแล้ว
โอเค bye bye ไข่ หายเจ็บหรือยังจ๊ะ
ยังจ้ะ
แต่ใจพร้อมสู้เวอร์เนาะ
และเพื่อให้การ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็เป็นวันที่สองนะครับผมที่เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบโมงห้าสิบนะครับผมเราก็มาถึงห้องซ้อมกันแล้วสวัสดีครับชื่ออะไรตะหนูแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับชื่อพร้อมครับ
โอเคต่อไปฮะ
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ห้องซ้อมที่ โตเกียว ก็คือว่าวันนี้เรามาซ้อมโชว์ใหม่ๆให้ให้คนดูเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเรามารอบที่สองแล้วแล้วเราก็มีการเปลี่ยนโชว์เพื่อจะให้คนดูแบบว่าเซอร์ไพรส์
รอบนี้นะครับผมเราเป็นเพลงแบบว่า list ใหม่ด้วย
อุ๊ยอันนี้ spoil เพลง เอาแล้ว
อันนี้เพลงอะไรนะ
เพลงเดิมเพลงเดิมเพลงเดิม ไม่แต่ว่าอันนี้เพลงเปิดเพลงเดิม
โอไฮโอทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ห้องซ้อมกันแล้วแล้วก็พร้อมมากทุกคนสภาพตื่นสุดๆเลยเนี่ยตาผมตื่นสุดๆนี่คนนี้ตาตื่นสุดๆเลย เห็นล่ะ นี่มึงตาก็ตื่นสุด
เขาไหวไหมเขาไหวไหม
นี่น่ารักสุดน่ารัก
เย้ วันนี้ครับเป็นวันแสดงจริงเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งเข้ามาที่ฮอลล์เลย เราตื่นเช้ามาก เราตื่นประมาณกี่โมงไม่รู้แต่ว่าเช้ามากครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ feel ก็แบบว่ากำลังง่วงเหงาหาวนอนกันอยู่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเจมีไนน์ โอเคยังไม่ตื่น ถ้าตื่นกว่านี้นะอาจจะตื่นเต้น เพราะว่าวันนี้เห็นที่นั่งเยอะมากแฟนๆชาวญี่ปุ่นเยอะมากแล้วแล้ววันนี้สองรอบด้วยครับ ใช่ นี่ พี่อันก่อนดีกว่า สวัสดีครับพี่อัน เฮ้ยวันนี้แต่งตัวหล่อจังเลยอ่ะ
แน่นอน
เฮ้ยหล่อทุกวันอยู่แล้ว
เฮ้ย
คนนี้เขาหล่อทุกวันอยู่แล้ว
ตื่นเต้นครับ แล้วก็ง่วงเหมือนเจมีไนน์ด้วยครับ
ตื่นเต้นอ่ะพี่กัปตันตื่นยัง
เฮ้ยไม่มีสปิริตในการทำงานเลยว่ะ
เอ้ย
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นผมมีสปิริต
สปิดสปิด
สปิด
สปิดสปิด
มาไปดูพี่ฟอร์ดดีกว่า
ฟอร์ดพี่ฟอร์ดตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วครับผม
ดูนู่นดีกว่า ดูดูแรปเปอร์ดีกว่าเขากำลังทำสมาธิอยู่ ดูดูดูเดินไปดูเดินไปดูโยมมาซาชาพระอาทิตย์
พร้อมไหม
สมาธิอยู่
พร้อมไหมเนี่ย
อยู่ปะนะพร้อมจ้ะ
อ๋อเขาบอกซัมทำสมาธิอยู่
ทำสมาธิอยู่เหรอ
วันนี้โชว์สองรอบ แล้วก็ต้องกักเก็บพลังงานกันหน่อย
เออพร้อมไหมครับสตางค์
เราจะซ้อมก่อนพร้อมวันนี้ก็คนอื่นแล้ว
ไปไปซ้อมกัน
เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาฉันเลยจะรักได้หน่อย สิ่งไหนมันคู่กันแล้ว ก็ไม่เคยไม่เคยกันไปฉันว่าแน่นอนอีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ Love, love, I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอน่ารักกันน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเธอจะมารู้ไหมฉันมีปัญหาอยากแก้ผู้ชายก็ต้องรักแล้วไง ก็จะพลาไปเขาอยู่คนน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย
คือฟอร์ดเนี่ยจะเป็นคนที่ในทริปเนี่ยถ้านึกถึงที่ช้อปปิ้ง ไม่ออกว่าจะไปที่ไหนหรือว่าที่กินที่ไหนอร่อย ทุกคนจะถามฟอร์ดได้
สี่ข้าวเหนียวหนึ่งได้แล้วค่ะ
เธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินจะยิ้มให้ฉันทั้งวันได้ไหม อย่ามาเธอ แม้ฉันเข้ามาเพียงสบตา พาให้เธอไป อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ Love love I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกัน น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย เธอเป็นเธอไม่ฉันไม่ได้ยอมให้เธอที่เธอต้องรักไป
เมื่อกี้จบไปแล้วครับสำหรับโชว์แรกนะ ต่อไปต่อไปเราจะไป benefit กัน benefit ให้ทัชใด
อืมรถใหม่
ไม่
หล่อไหม
ก็หล่อ
และเราอ่ะ
น้อยกว่าเรานิดนึง ติดอย่างเดียวเลยจะหล่อกว่านี้ถ้าผมไม่ยืนอยู่ตรงเฟรมตรงนี้ ไม่กินเดินเข้าไปเฟรมน้องบอกว่าโอ๊ยพี่ถ้าพี่อยู่ในเฟรมมัน drop ก็เลยต้องออกมา
เชื่อปะจริงปะเมื่อกี้ที่เขาพูด โอ้โห เด็กญี่ปุ่นสุดๆรอบสองพร้อมไหมครับ
พร้อมสุดๆเลย
นักเรียนญี่ปุ่นของเรา
พวกเราจะลุยเฮ้
เฮ้
ได้แต่วันนี้เอ่อชอบชุดมากเลย ชุดเป็นนัก
นักเรียนญี่ปุ่น
สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้นะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะโชว์รอบสองนะครับผมที่ fan meet ที่ Japan ยังไม่เหนื่อยเพราะแฟนคลับน่ารักมากนี่เดี๋ยวจะเจอแบบรอบสองเนี่ยเดี๋ยวดูว่าเขาจะแบบ Impact มากไหมแบบเหมือนรอบที่หนึ่งไหม
มีคนมองมีคนมอง
ระแวงมากเลยแบบเวลาที่ใช้มา
ทุกคนสูญเสียมากไม่ได้ ทุกคน
ตัวตน
น้องผมไม่อยากอยู่ห่างแล้วดูว่าคิดถึงกวนดินทาผม
และพรุ่งนี้ไม่รู้จะยังไง เจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองทางใดเธอไม่เคยจะไปไกลขอบคุณเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป มองอะไรให้เธอทุกที You got my back back Love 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 รักเราเป็นไง Love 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 เธอหรือเปล่า ช่วยบอกช่วยบอกช่วยบอกหน่อย อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้จักอยากรู้จักดูฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วรักตัวฉัน ไม่ได้แค่ว่าเป็นแค่คนนี้ บอกให้ทุกคนได้ยินว่าฉันนี่แหละรักเธอจริง ก็ฉันนั้นคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว
วันนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแฟนมีตที่ญี่ปุ่น สนุกมากๆสองรอบบอกเลยว่า energy พวกเราเนี่ยยังเหลือสบายๆเลยนะครับ
ครับผมสิบ
แม่ ไม่เหนื่อยเลยนะ โอ้ยนั้นเนี่ยมันแรงไปใช่ไหม
บอกเลยว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีวัฒนธรรมที่เขามีความอบอุ่นและการถึงแบบไม่ไม่แบบลุกขึ้นมากรี๊ดแต่แบบเขาให้
เป็นการน่ารักอีกแบบหนึ่ง
ความน่ารัก
แบบเป็นเอกลักษณ์ของ
ใช่
ใช่เอกลักษณ์ของเขาซึ่ง
น่ารัก
ซึ่งน่ารักมากๆพวกเรา happy มากๆถูกต้องถูกต้องถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะกลับมาอีกครั้งนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้มันคงหมดเวลาแล้ว พวกเราคงต้องลาไปสวัสดีครับผม